เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ ผมให้ชมพระเครื่องในรายการที่มีความสำคัญมากๆอีกหนึ่งรายการของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ นั่นก็คือพระสมเด็จปรกโพธิ์นะครับ ซึ่งพระสมเด็จปรกโพธิ์องค์นี้นะครับ มีเนื้อสีดำนะครับ ผมให้ชมใกล้ๆชัดๆนะครับ งดงามเข้มขลังและเก่าแก่มากๆนะครับ พิมพ์ทรงด้านหน้าคล้ายๆกับพระสมเด็จปรกโพธิ์ขององค์หลวงปู่คร่ำวัดวังหว้านะครับ ซึ่งนะครับเป็นพระสมเด็จปรกโพธิ์ที่สร้างมานานพอสมควรดูจากใน เอฟ ซี ดูจากมวลสารนะครับ ที่ใช้ในการจัดสร้างดูการจับตัวแน่นของมวลสารด้านหน้า จนทำให้องค์พระมีความมันเงานะครับ แสดงถึงความเก่าและเห็นร่องรอยการสึกและเห็นมวลสารนะครับที่มีการแตกนะครับ ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าความเก่าขององค์พระนะครับทำให้มวลสารที่ใช้ในการจัดสร้างนี่จับตัวกันแน่นนะครับ พลิกไปด้านข้างนะครับเป็นแบบนี้นะครับพลิกไปด้านหลังนะครับ มีร่องรอยนิ้วมือเป็นธรรมชาติในการจัดสร้างนะครับ ค่อนข้างที่จะเก่าแก่นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ที่ได้รับความนิยมนะครับ คือพระสมเด็จปรกโพธิ์นะครับ